ฮามาสยังไม่รับข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐ เหตุไม่รับประกันอิสราเอลโจมตี วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันนะคะ สหรัฐบอกสื่อไปทั่ว ว่าข้อตกลงหยุดยิง หกสิบ วันของสหรัฐนั้น คือสหรัฐเป็นผู้เสนอ และบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากอิสราเอลและฮามาสแล้ว จะเริ่มดำเนินการแลกตัวประกันทันทีในเร็วๆนี้ ก็ดีใจกันใหญ่นะคะที่ได้รับทราบ แต่ข้อเท็จจริงมันก็คือ อิสราเอลก็ไม่ได้ยืนยันค่ะ ว่ายอมรับเงื่อนไขในข้อตกลงใหม่ที่สหรัฐเป็นฝ่ายนำเสนอ ในขณะที่ฮามาสก็บอกว่าตกใจ บอกว่าเอกสารที่ได้รับจากสหรัฐเนี่ยข้อตกลงล่าสุดไม่ได้เป็นไปตามที่คุยกันหรือตกลงกันที่โดฮาเลย สหรัฐโดยวิตคอฟรับปากหลายข้อ แต่ข้อเสนอใหม่เนี่ยไม่มีข้อเสนอจากฮามาสสักข้อเลย มีแต่เงื่อนไขที่เอื้อต่ออิสราเอลฝ่ายเดียว บาเซมนาอิมเจ้าหน้าที่ของกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บอกว่าฮามาสได้รับข้อเสนอของอเมริกาเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและกำลังพิจารณาข้อตกลงอย่างละเอียดถี่ถ้วน เขาบอกกับรอยเตอร์นะคะว่าการตอบสนองของอิสราเอลต่อเรื่องการหยุดยิงเนี่ยเป็นไปอย่างไม่ยุติธรรม ไม่สนใจสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมายของชาวปาเลสไตน์เลย นั่นก็คือปล่อยตัวประกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เนื้อหาการหยุดยิง หกสิบ วันที่สหรัฐเสนอ ถือเอาความต้องการของอิสราเอลเป็นหลัก ไม่ยอมรับเงื่อนไขที่กลุ่มต่อต้านเสนอเลย ที่สำคัญไม่รับประกันด้วยว่าอิสราเอลจะแหกข้อตกลง อิสราเอลจะไม่โจมตี กลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์เรียกร้องให้สหรัฐให้การรับประกันอย่างจริงจัง เพื่อยุติสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ของอิสราเอลในฉนวนกาซา และเน้นย้ำว่าข้อตกลงใดๆที่อาจเกิดขึ้น จะต้องรวมถึงการหยุดยิง และการถอนกำลังฐานอิสราเอลออกจากพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมทั้งหมด นี่เป็นแกนหลักในการเจรจานะคะ ตอนคุยกันน่ะทางสหรัฐคือวิตคอฟก็รับปากไปตามนี้ แต่พอข้อเสนอไม่มีเลย มีแต่ของฝั่งอิสราเอลฝ่ายเดียว จิฮาดทาฮา คนนี้เป็นผู้เข้าร่วมเจรจาหยุดยิงด้วยที่โดฮา ประกาศเมื่อวันศุกร์ว่าฮามาสกำลังหารือกับกลุ่มต่างๆในปาเลสไตน์เกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงที่เพิ่งได้รับจากสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษของสหรัฐประจำเอเชียตะวันตก และกำลังทบทวนข้อเสนอเพื่อให้บรรลุการหยุดยิงถาวรในฉนวนกาซาเครือข่ายสื่ออัลจาซีรานะคะ มีฐานอยู่ในทั้งกาตาร์และหลายที่อ้างคำพูดของทหาว่าข้อเสนอของวิตคอฟไม่คำนึงถึงความเข้าใจในการที่ขบวนการต่อต้านเสนอกับผู้ไกล่เกลี่ย แต่อย่างที่ทาว่าทางฝั่งฮามาสกลุ่มต่อต้านต่างๆกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ฮามาสนั้นเปิดรับข้อเสนอ เครือข่ายสื่ออัลจาซีราที่มีฐานในกาตาร์เขาอ้างถึงคำพูดของทาฮาที่ว่าข้อเสนอวิตคอฟของสหรัฐนั่นแหละไม่คำนึงถึงข้อเรียกร้องต้องการของฝ่ายต่อต้านเลย เอาแต่เงื่อนไขตามอิสราเอล และก็บอกว่าทางกลุ่มต่อต้านกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ฮามาสนั้นเปิดรับข้อเสนอและความคิดทุกประการ เพื่อจะยุติการรุกรานและนำไปสู่การถอนทหารจากฉนวนกาซา แต่ในข้อเรียกร้องที่สหรัฐเสนอนั้นไม่พูดเรื่องนี้แม้แต่น้อย เรียกร้องการรับประกันที่จริงจังจากผู้ไกล่เกลี่ยชาวอเมริกันเพื่อยุติสงครามในกาซา นั่นก็คือข้อตกลงที่สหรัฐเสนอนั้นมันจะไม่นำไปสู่การยุติสงครามในกาซา เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของอิสราเอลเท่านั้น ข้อตกลงใดๆ ฮามาสยืนยันว่าจะต้องรวมถึงการถอนทหารทั้งหมดออกจากฉนวนกาซาและหยุดยิงด้วย จะมีขั้นตอนและระยะเวลาอย่างไรก็เสนอพิจารณากันแต่ในข้อเสนอใหม่ของสหรัฐนี้ไม่พูดถึงเลย เราได้เรียกร้องให้ชุมชนนานาชาติ พร้อมด้วยสถาบันทั้งหมดประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือชาวกาซานที่กำลังประสบกับโศกนาฏกรรมด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ อิสราเอลจำกัดกีดกันขัดขวางทำให้คนกาซา อดอาหารอดน้ำอดยา ฮามาสเสนอแนวทางแก้ไขเรื่องนี้ด่วนด้วยแต่ในข้อเสนอใหม่ของสหรัฐไม่พูดเลย ข้อตกลงที่สหรัฐเสนอนั้นตัดข้อเรียกร้องของกลุ่มต่อต้านทั้งหมดก็ว่าได้ การให้สหรัฐมีบทบาทหลักทั้งที่เป็นผู้เกี่ยวข้อง เตรียมรับผลประโยชน์หลังขับไล่ชาวปาเลสไตน์ไป ตั้งใจว่าจะมอบสิทธิในที่ดินของปาเลสไตน์ให้อิสราเอล แค่นี้มันก็ผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะค่ะ เมื่อฮามาสไม่ยอมโดนหลอกข้อหาต่อไปที่สหรัฐจะมอบให้ก็คือฮามาสทำลายแผนสันติภาพหยุดยิง ความจริงแล้วต่อให้ฮามาสยอมหลังส่งมอบตัวประกันหมด การสังหารโหดก็มีแนวโน้มว่าจะโหดเหี้ยมกว่าเดิม เพราะทรัมป์และเนทันยาฮูไม่เคยเห็นชาวปาเลสไตน์เป็นเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน และมีสิทธิในผืนดินของพวกเขาเองมาโดยตลอดใช่หรือไม่ดูจากคำพูดและการกระทำความพยายามลบประเทศปาเลสไตน์จากโลกใบนี้ยังคงดำเนินอยู่ต่อไปโดยมีอิสราเอลเล่นบทโหดนำอเมริกาเล่นบทการทูตสีขาวหนุนมันจะเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่ เวลากำลังให้คำตอบค่ะ ศึกโดรนเดือดในกาซากลุ่มต่อต้านสาดโดรนกลุ่มโจมตีฐานทหารอิสราเอลสามเมืองรวดวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร Flash Big War อัปเดตกันนะคะที่แนวรบตะวันออกกลางล่าสุดสื่ออิสราเอลและแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานถึงจำนวนผู้เสียชีวิตที่เป็นทหารอิสราเอลในสามเหตุการณ์ด้วยกันเป็นเรื่องของโดรนโดรนกลุ่มด้วยจากฝ่ายนักรบกาซาเรื่องนี้เว็บไซต์ข่าวของอิสราเอลรายงานว่าโดรนของกองกำลังกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ทิ้งระเบิดใส่ทหารในเมืองชจายาท่ามกลางการปะทะกันอย่างรุนแรงที่ยังดำเนินอยู่ชจายานี่อยู่กาซาตอนเหนือนะคะเอียงไปทางเวสต์แบงก์แหละพวกเขาระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ทหารลงจอดที่โรงพยาบาลเอชลอฟในเทลอาวีฟและโรงพยาบาลโซโรกาที่เบียชบานั่นคือเมืองที่อยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะหลังจากการประกาศก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเฮลิคอปเตอร์กำลังมุ่งหน้าไปอพยพทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากฉนวนกาซารายงานยังระบุอีกว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลกำลังดูแลทางอากาศให้กับกองทัพบกอย่างเต็มที่เพราะครั้งนี้มีโดรนด้วยในพื้นที่ชจายาเร่งด่วนเลยนะคะปรากฏโดรนกลุ่มในหลายเมืองตอนเหนือของกาซาไม่ใช่แค่ที่ชจายาอย่างเดียวส่วนผู้สื่อข่าวอัลจาซีรานะคะซึ่งประจำอยู่ที่ปาเลสไตน์ตอนนี้ press หรือสื่อเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อ press เพราะใครใส่เสื้อ press จะตุยค่ะจะถูกสังหารทันทีผ่านไปแค่ปีกว่ามากกว่าสองร้อยรายแล้วเรียกว่าสื่อถูกสังหารในกาซาในปาเลสไตน์โดยอิสราเอลนี้มากกว่าที่มีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองรวมกันผู้สื่อข่าวอัลจาซีรานี่แหละค่ะที่เอามาเปิดเผยบอกว่ามีการปะทะกันที่ย่านชจายามีเฮลิคอปเตอร์อิสราเอลบินวนเวียนคอยรับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอิสราเอลก่อนหน้านี้ยิงปืนใหญ่ใส่ก่อนก่อนที่จะบุกภาคพื้นดินพื้นที่ทางตะวันออกของกาซานะคะแล้วก็ทางเหนือด้วยตอนเหนือเนี่ยแถว กาซาที่เอียงไปทางเวสต์แบงก์เนี่ยรบกันเดือด กองทัพอิสราเอลกำลังปิดข่าวกับสื่อนะคะ นอกจากเซ็นเซอร์โรงพยาบาลกองทัพแล้ว ตอนนี้ก็เอื้อมเข้ามาที่สื่อด้วย ปิดบังสื่อนะคะเกี่ยวกับข้อมูลที่ว่าโดรนปาเลสไตน์อุ้มระเบิดไปโยนใส่กองกำลังอิสราเอลสำนักข่าว เอ พี รายงานนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยกิวาติบริเจตสามนายเสียชีวิตจากเหตุระเบิดด้วยโดรน เว็บไซต์ Hadashot Betcon ของอิสราเอลเอง รายงานอีกว่าทหาร สิบเอ็ด นายเสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บในการปะทะย่านนี้เช่นกัน นี่หลอนนะคะ เดี๋ยวก็โดนห้ามแหละ อันนี้มันทันทีเมื่อเกิดเหตุ รายงานของแครัมในอิสราเอลอีกเช่นกัน อ้างอิงรายงานของอิสราเอลเอง ว่ามีทหารอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้ว สิบห้า นาย บาดเจ็บ ห้าสิบหก นาย นับตั้งแต่เปิดปฏิบัติการบุกภาคพื้นดินในวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ด้วยแผน The Gideon ของอิสราเอล นั่นก็คือก็ตั้งแต่ปฏิบัติการบุกภาคพื้นดินก็รบกันไม่หยุดค่ะ การตอบโต้ด้วยโดรน เป็นเรื่องสร้างความประหลาดใจให้กับทหาร ไอ โอ เอฟ ไม่น้อยเลย จากปฏิบัติการหักดาบถล่มอุโมงค์นำไปสู่ปฏิบัติการเปิดประตูนรกปะทะเดือดแบบซึ่งหน้าทำให้ทหารอิสราเอลไม่ค่อยมั่นใจในสถานะของอุโมงค์เวลามีเสียงหรือมีเหตุแจ้งว่าจะเข้าไปทำลายอุโมงค์ไม่กล้าเข้าหวั่นโดนตลบหลังโดนมาแล้วสองรอบรอบละสามสิบเข็ดนะคะ ตอนนี้จึงเป็นการแลกหมัดของฝ่ายต่อต้านใช้โดรน เอฟ พี วี เอฟ พี วี คือโดรนตัวเล็กที่คุมโดยบุคคล แล้วก็ใช้การซุ่มโจมตีแบบปะทะในภาคพื้นดินนะคะ สะท้อนว่าสมรภูมิในกาซายังไม่นิ่ง แม้อิสราเอลจะประกาศว่ายึดไปหมดแล้วตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเร่งพยายามยึดพื้นที่ไม่เว้นที่เวสต์แบงก์ด้วยนั้น ยิ่งเกิดแรงต้านแบบเผชิญหน้ามากขึ้น ในขณะที่สถานการณ์ต่อต้านจากนอกประเทศนะคะ ท้าโถมอย่างหนัก ตอนนี้ขยายตัววงกว้างเลยนะคะ เมื่อวานนี้ได้รายงานไปแล้ว สิบหก ประเทศนะคะ เดิมนั้นชาวอิสราเอลที่อยู่ในยุโรปล่ะ เป็นตัวตั้งตัวตีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด พฤษภายาวมาทุกวันนี้เรียกว่าทั้งเอเชียทั้งสหรัฐมีต่อต้านแล้วค่ะ อันนี้แหละเป็นสถานการณ์ที่อิสราเอลกำลังเผชิญอยู่ คือถูกแบนถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นทุกที หลายประเทศได้เดินหน้าแบนทางการค้าและการทูตต่ออิสราเอลแล้วค่ะ